อย่าเพิ่งเลื่อน อคติเล็กๆของเราอาจทำร้ายคนอื่นโดยที่ไม่รู้ตัว เคยไหม เห็นใครเดินผ่านแล้วเผลอคิดว่าหน้าตาแบบเนี้ยไม่ใช่คนดีแน่ หรือแบบคิดว่าเพื่อน LGBTQ ทุกคนเนี่ยจะต้องเป็นคนตลกเฮฮาตลอดเวลา แบบนี้เรียกว่าอคติ แต่เรามีวิธีง่ายๆ ที่จะช่วยลดอคติในชีวิตประจำวันได้ มาลองทำไปพร้อม ๆ กันนะคะ หยุดก่อนตัดสิน เวลาเราคิดอะไรขึ้นมา ลองถามตัวเองดูก่อนว่า เรารู้จริงหรือแค่เดา สมมุติเราเห็นคนแต่งตัวเซอร์ๆเดินมาอย่างเงี้ย บางทีเราอาจจะเผลอคิดว่าคนนี้ต้องเป็นคนไม่ดีแน่ๆเลย แต่จริงๆ แล้วเขาแค่เป็นคนชอบแต่งตัวสบายๆ ก็ได้ มองคนเป็นรายบุคคล แต่ละคนไม่จำเป็นต้องเหมือนภาพจำที่สังคมวาดเอาไว้ อย่างเช่น เรามีเพื่อน LGBTQ อยู่ในที่ทำงาน บางคนอาจจะคิดว่าเป็น LGBT จะต้องตลกต้อง entertain คนอื่นอยู่ตลอดเวลา แต่จริงๆ แล้วเขาอาจจะเป็นคนเงียบๆ ขี้อาย โลกส่วนตัวสูงก็ได้ ฝึกใจให้เปิดกว้าง ยอมรับความต่าง แล้วเราจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ที่ไม่เคยรู้มาก่อน อย่างเช่น เวลาเราเห็นผู้สูงอายุเล่น TikTok เราอาจจะแอบคิดว่าจะเล่นเป็นหรอ แต่ถ้าเปิดใจดูจริงๆอะเราอาจได้เห็นมุมมองสนุกๆ ใหม่ๆ แถมยังได้เพื่อนต่างวัยด้วยนะ อคติเล็กๆ ของเราอาจสร้างกำแพงใหญ่กับคนอื่นได้ แต่ถ้าเราลองเปิดใจสักนิดสังคมก็จะน่าอยู่ขึ้นเยอะเลย ใครเคยเจออคติแบบไหน มาแชร์ในคอมเมนต์กันหน่อย